ได้ยินครับได้ยิน
ไปแล้วนะฮะจากกาลาดกลาง คันครับ สองกำลังมา สองมาแล้วนะครับ
ได้ยินนะได้ยิน
ได้ยิน
เกิดอะไรขึ้นกับกูมึงยิงตัวประกันได้เลยนะผมทราบนะ
อะไรนะตำรวจมันเล่นไม่ซื่อผมจะยิงตัวประกันทันที
เหลือสองร้อยวิ
สองร้อยวิสองร้อยวิ
เงียบก่อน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 ทุกคนเงียบก่อน
โบ๊ทเราอยู่ไกลเกินไปเปล่า เผื่อมันโดดลงน้ำมาตามบังอะ ระวังนะระวังเสียงเรือนะ มันว่ายว่ายน้ำตามตามมาตามบังมา จะเห็นเรานะ
พี่พี่พูดเบามากเลย
เผื่อมันว่ายน้ำตามตามบังมามันจะเห็นเรานะ
อ๋อ
โดดลงน้ำว่ายน้ำตามบังมาคิดว่าไง พี่ดอง เกิดมันว่ายน้ำตามบังมา มันจะเห็นเรือข้างใต้นะ ถอยหลังไปอีกได้ไหมโบ๊ทมันจะได้ยินเสียงเรือไหม ดับเครื่องเลยดับเครื่องเลยให้มันไหลให้มันไหล
เหลือหนึ่งร้อยวิแล้ว
ร้อยวิ
อยู่อยู่ทางลงไปไอ้เนี่ยครับผม ร้านโดนัทอะ เบอร์เกอร์หนึ่งคันครับผมเมื่อกี้ผมขับเข้ามาเห็นอยู่ น่าจะดักอะเดี๋ยวผม แกล้งขับไปก่อนแป๊บนึง
โอเคโอเคผมบอกไปแล้วรถรถรถอ่ารถตำรวจ เอส ยู วี ที่จอดให้เราเห็นเนี่ยจะไปจอดในซอยตรงข้ามร้านเราจะหันหน้าออกไปทางนู้น โอเคไหม
ได้ยินข้างในได้ยิน
โอเคโอเค ได้ยินได้ยินตอนนี้เหลืออีก
เราจะไม่มีตำเราจะไม่มีตำรวจรอบๆนี้ไม่มีเลยไม่มีตำรวจรอบๆนี้มาล้อมเรา สไปแท็บขอโพสเกลโพสเกลว่าไงสไปแท็บเลือกสไปแท็บดูดิ
เสร็จยังข้างใน
เหลือ
เสร็จยัง
กี่วิ
ยี่สิบวิ
ได้เงินแล้วยัง
พอหนุ่ม
ยี่สิบวิ
โอเคมายี่สิบวิ
โอเค
อีกสิบวิได้ยินได้ยิน
ตรงร้านเบอร์เกอร์นะครับ
มัน
เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
โอเค พี่ดัดเอามาผิดคันพี่
ห้ามเรียกชื่อห้ามเรียกชื่อ
หน้ากากหน้ากากใส่หน้ากากแล้วก็เรียก
เฮ้ยเรือเรืออยู่ไหน
เขาเสร็จแล้วนะเรือเรือเรือ
เรือเฮ้ยเฮ้ยมา
เรือรถ
ผมรอด ผมรอดแล้วพี่ผมรอดแล้ว
เรือไอ้เหี้ยมาเร็ว
ไปจอดกระดาษเลยกระดาษใกล้ๆบ้านไปไป
ขอบคุณนะ
โอเคโอเค
ขึ้นมา
คุณไม้ลงน้ำแล้ว
มันไม่ขึ้นมาชิบหายโอ้
ชิบหายแล้วตกเรือ
เก็บรถเก็บรถ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในบ้านเก็บรถแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าในบ้าน มีฮอมีฮอ มีฮอมีฮอมีฮอไปทางทะเล
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งปากปาก
ตำรวจ ยังไม่รู้
มีฮอมีฮออยู่ทางทะเล
อย่าเพิ่งออกนะ อย่าเพิ่งออก
ตัวประกันแล้วนะ
ไหนบ้าง
ส่งโอเคโอเค
อีกคันหนึ่งจะอยู่ตรงร้านเบอร์เกอร์ครับผม
รถช้าๆให้มันสนใจ
ไม่รู้
ช้าช้าช้า
Oh my god. Hello. Hey there, Brad.
ไปเรือย้อนเลยขับไปเรือย้อนเลย
โอเคพวกผมรอดนะคนขับเนี่ย
ใช่ได้มาสี่หมื่นได้มาสี่หมื่นแดง
ปากอุโมงค์โล่ง
น้ำออกดูดูอ่าพลสเกลพลอ่าพลสเกลมารอหน่อยคุณคุณคุณดอมมันมันดูบริเวณรอบๆนี้หน่อยว่าถ้าไม่มีตำรวจผมจะวิ่งขึ้นรถคุณดอมเข้าใจป่ะไอเรือขับเล่นก่อนเลยเรือเรือขับเล่น
ขับเล่น
เรือย้อนขับเล่นเลยขับเล่นเลยบอกท่องเที่ยวขับเล่นมึงขับเล่นเลย
รอให้มันสงสัย
โอ้คุณดอมคุณดอมมาคุณดอมมาอ่าใครก็ได้ว่าเบนก็ได้วะ เบนก็ได้ว่าขับ
ผมผมผมว่างนะผมว่างนะตอนเนี้ย
พี่อุสมาอยู่ใต้อยู่ในท่อเหรอ ตำรวจอยู่ตรงนี้นะฮะ มา ตรงตึกใหญ่ๆครับผมตรงหน้าสอนอ
มาจอดรถแล้ว
ผมมาจอดรถแล้วรีบขึ้นมา
ไม่ได้ไม่ได้ออกยังยังไม่ออกไม่ได้
เนี่ย
ถึงว่าไม่ถึงเลย
ตรงตึกสูงๆนะฮะตรงสอนอ
บ้านได้เลยพี่
ตรงข้ามร้านเบอร์เกอร์มันอยู่ตรงนั้นกันนะครับระวังด้วย
ปลอดภัย
กลับเข้าไปที่ร้านนะครับ
อ่าวันภูวันภูอยู่ไหนวันภูอยู่อยู่ใกล้ๆท่อวะ
อยู่ใกล้ๆร้านเลย
ผมอยู่ปากท่อผมอยากปากอยู่ปากท่อ
รอผมรับผมปากท่อไหมเนี่ย
กำลังหาทางไปแป๊บนึงพี่
อยู่อยู่อยู่ปากท่อแล้วอยู่ปากท่อแล้ว
เห็นรถไหมเห็นรถไหม
รอปากท่อนะ
ปากท่อตรงทะเลมารับเลย คนเดียวขอคนเดียวใครก็ได้วะใครก็ได้มาถึงก่อน
ผมมอไซค์ โอเคโอเคได้ได้ก็ได้พี่
รถมามีรถมารถใครน่ะ พี่ดอนใช่ไหม เหรอ
ใครอัศราฮีไป
รถใคร อ้าว
แบบแม่งไม่โหลด
กำลังออก
ขึ้นไปกับเบนเลยก็ได้เบนเบนเอาไอ้เอฟพันมารับอะไว
วนแถวบ้านนิดนึงวนแถวบ้านนิดนึงเผื่อตำรวจอยู่
เดี๋ยวครับแป๊บนึง
ถือเงินถือไม้รอดแล้วเดี๋ยวเก็บบ้านเดี๋ยวเก็บบ้านเดี๋ยวเก็บ ขอแค่เข้าบ้านได้คือรอดคุณดอม
ไม่ใช่
ขอเขาแค่เข้าบ้านได้ขอแค่เข้าบ้านได้เก็บของทุกอย่างคือรอด
มันจะทำคดีได้
ดักมันดักมันดักเออมันดัก
ทำคดีเราได้ไงถ้ามันจำได้ว่าเราเข้าบ้านหลังไหน
ผมเห็นเร็ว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 
รอดเว้ย
รอด
นิ่มอย่างวะ
สี่หมื่นแดงสี่หมื่นแดง
อ่าตอนนี้ตำรวจไม่มีนะครับแถวบ้านเรา
โคตรง่าย